One two three four เพราะว่าเธอคือดวงใจ เป็นดังความหวังและเป็นลมหายใจ จะโอบกอดเธอแม้วันจะเปลี่ยนไป แต่ฉันไม่เปลี่ยนใจ เพราะเธอคือดวงใจ วันที่เราได้กอดกันวันที่เราได้บอกลาวันเวลาที่ผ่านมามันก็นานหรือเปล่าแต่วันนี้เธอเป็นอย่างไรวันนี้เธอไปอยู่ไหนวันนี้เธอกินอะไรอย่างวันนี้ฉันคิดถึงเธออยู่เธอรู้ไหมฉันนั้นคิดถึงเธออยู่อยากให้รู้ความที่เรามันห่างกันความที่เรามันห่างไกลความที่ตัวมันอยู่ไกลใจก็เลยเป็นห่วงแต่ไม่ว่าเป็นเรื่องใดฉันจะไม่ไปไหนและจะคอยห่วงอย่าได้รับฟังวันนี้เธอคิดถึงใครอยู่เธอรู้ไหมเธอนั้นยังมีฉันอยู่เสมอ เพราะว่าเธอคือดวงใจ เป็นดังความหวังและเป็นลมหายใจ จะโอบกอดเธอแม้วันจะเปลี่ยนไป แต่ฉันไม่เปลี่ยนใจ เพราะว่าเธอคือดวงใจ ถ้าเหนื่อยมากไปและไม่ว่าเมื่อไร อย่างน้อยรู้ตรงนี้ยังมีฉันคอยห่วงใย ให้เธอแนบอิงซบไหล เพราะเธอคือดวงใจ โอ้ดวงใจใจเจ้าเอ๋ยอยากจะรู้นะตอนนี้นาทีนี้ตัวเจ้านั้นนั้นจะเป็นเช่นไรยังเหมือนเดิมคิดถึงกันอยู่ไหมห่างกันแสนไกลเป็นอย่างไรสบายดีหรือเปล่า ไม่สบายใจก็เลยเป็นห่วงฉันมีแค่เธอคนเดียวที่ฉันนั้นเป็นห่วงตัวเธอ เอาดวงใจใจดวงน้อยเฝ้าถนอมตั้งแต่เล็กเก็บเอาไว้คอยฟูมฟักไม่ให้ใครทำร้ายวันหนึ่งเธอหายไปฉันคงอยู่ไม่ไหวทำอย่างไรหากตอนนั้นหากฉันไม่มีเธออยู่วันเธอคิดถึงใครอยู่เธอรู้ไหมเธอนั้นยังมีฉันอยู่เสมอเพราะว่าเธอคือดวงใจ เป็นดังความหวังและเป็นลมหายใจ จะโอบกอดเธอแม้วันจะเปลี่ยนไป แต่ฉันไม่เปลี่ยนใจ เพราะว่าเธอคือดวงใจ ถ้าเหนื่อยมากไปและไม่ว่าเมื่อไร อย่างน้อยรู้ตรงนี้ยังมีฉันคอยห่วงใย ให้เธอแนบอิงซบไหล เพราะเธอคือดวงใจ ให้เธอแนบอิงซบไหล เพราะเธอคือดวงใจ อ่าจบไปแล้วนะครับสำหรับเพลงดวงใจนะครับสำหรับเพลงนี้ถ้าอยากให้เสียงตรงกับคีย์ต้นฉบับให้ใช้คาโป้คาบที่ช่องแรกเลยนะครับช่องที่หนึ่งได้เลยนะฮะ อ่าเสียงจะเป็นคีย์ผู้หญิงตรงตามต้นฉบับเลยนะครับสำหรับถ้าใช้คาโป้นะครับแต่ว่าวันนี้ผมจะไม่ใช้คาโป้นะครับเพราะว่ามือใหม่เดี๋ยวจะงงนะครับผม อ่าก็เล่นอยู่ในกลุ่มของคอร์ด C นะครับกลุ่มของคอร์ด G A A minor คอร์ด F นะครับกลุ่มของคอร์ดง่ายๆสำหรับเพลงนี้ก็จะมีการปรับแต่งคอร์ดนิดหน่อยให้เล่นง่ายขึ้นนะครับผมก็ จะเป็นแนวทางการเล่นง่ายๆสำหรับมือใหม่นะครับก็สามารถเล่นได้เหมือนกันนะครับ ก็เน้นจังหวะการตีคอร์ดส่วนมากเพลงนี้ก็เน้นจังหวะจังหวะเดียวเลยนะครับเราฝึกแค่จังหวะเดียวเน้นจังหวะเดียวก็ตีคอร์ดได้ทั้งเพลงเลยนะครับ แล้วก็จะมีแค่ดีดลงเท่านั้นนะครับสำหรับช่วงแรกครับใช้ตัวหนังสือสีม่วงไว้นะครับเพราะว่าเธอคือดวงใจ เป็นดังความหวังและเป็นลมลงอ่าคือดีดลงไว้แล้วก็หลังจากนั้นจะเป็นการตีคอร์ดทั้งเพลงเลยนะครับตีคอร์ดเราจะเร่งจังหวะขึ้นมานิดหนึ่งนะครับก็จะตีไวขึ้นโดยการตีคอร์ดเต็มห้องหรือว่าสี่ห้องนั่นเองครับ อ่าโดยการตีคอร์ดตามจังหวะนี้นะครับผม ลงลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นนะครับอ่าลงขึ้นก็คือตัวในวงเล็บนั่นแหละครับผมเวลาเราตีคอร์ดนับให้ต่อเนื่องกันเราจะฝึกนับอ่าฝึกนับ run ให้ต่อเนื่องกันประมาณนี้นะครับ ลงลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลงอ่านะครับผม เวลาตีลงขึ้นก็คือเตรียมลงมันก็จะเป็นห้องใหม่เลยนะครับผม จะประมาณนี้นะครับสำหรับจังหวะการตีคอร์ด สำหรับน้องๆคนไหนหรือว่าท่านใดที่ยังไม่ต้องตียังไม่อยากตีลงขึ้นเพราะว่ามันยากนะครับก็สามารถตีไม่ต้องตีลงขึ้นได้นะครับโดยการตีแบบนี้นะครับลง ลงขึ้นขึ้นลงลงอ่านะครับผมแล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับลง ลงขึ้นขึ้นลงลงนะครับอ่าเดี๋ยวจะลองเล่นให้ดูนะครับ วันที่เราได้กอดกันวันที่เราได้บอกลาวันที่เราได้ผ่านมามันก็นานหรือเปล่าวันนี้เธอเป็นอย่างไรวันนี้เธอไม่อยู่ไหน อ่าอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับผมไม่ต้องตีลงขึ้นนะครับ ลงลงขึ้นขึ้นลงลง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 อ่าอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ อ่าสำหรับผมวุฒิกีตาร์มิวสิกก็จะมาแนะนำการเล่นประมาณนี้ครับอ่าแล้วพบกันใหม่ครับผมในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ